ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในท้องทะเลมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ ท่ามกลางความผันผวนของธรรมชาติ ผู้ผลิตอาหารต้องฝ่าฟันวิกฤต
หน้า รอบการทำนาอาจจะลดลงเหลือเพียงแค่ครั้งเดียว
แต่หลายวิกฤตก็มาจากนโยบายที่ไม่เป็นธรรม
ตำรวจพีพีเนี่ยก็กำลังทำอยู่นะครับ
บางพื้นที่ต้องลุกขึ้นสู้
ไอ้นั่นคือต้องเกิด ต้องต่อสู้กันไปแล้วเลย
บางพื้นที่ต้องก้มลงกราบอ้อนวอน
ฉันช่วยแรงดีนะ
ลุงใต้ก็ไม่รู้ทำพื้นรถก่อนเนี่ยลุงใต้ก็มา
อย่าให้เราลำบาก
ซึ่งคำสั่งก็ตกมาแล้วพอตกมาแล้วซึ่งก็แต่มันมีกำลังก็มากันมาซึ่งก็เลยก็ติดโรยบากัน
เราก็รอเลยไม่ได้ลุงใจช่วยแรงดีนะ เราเคยเห็นลุงใจกันเลยเป็นเอง
มันเป็นคำสั่งมันลุงใต้เลยเฉยๆเป็นคำสั่งของนายซึ่งก็แต่นี่ลุงก็ยังจะมีสิทธิ์ตรงนี้เลย
เราปลำจนชุดชีวิตแล้วหายได้ใจให้เราได้ใจเดี๋ยวเรือต้นของเรา
เสียงอ้อนวอนขอให้ยุติการรื้อสวนยางพาราและสะพานของหมู่บ้านอาจจะเป็นเพียงเสียงเงียบในชุมชนเล็กๆกลางป่าบนเทือกเขาบรรทัด
หลังจากนี้ก็ต้องสู้ต่อแบบนี้เราก็ต้องตามต่อเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตมันเป็นอาชีพเราเป็นอาชีพของเราแล้วเราตาม
แต่โอกาสในการสื่อสาร ทำให้สิทธิของชุมชนกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงไป
เศษตรงที่ว่า ชาวบ้านมีคน
คือระดับทั้งรัฐบาลลงมาเนี่ยมักจะอ้างกฎหมาย
ทั่ว ตลอดกว่า 30 ปีที่ชาวบ้านบนเทือกเขาบรรทัดต่อสู้กับวิกฤตความมั่นคงของชีวิต จากการประกาศเขตป่าอนุรักษ์ทับที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน กติกาที่ร่วมกันสร้างขึ้นกลายเป็นความเข้มแข็งของพลเมืองในหมู่บ้านกลางป่า ธรรมนูญชุมชน โฉนดชุมชน คืออุดมคติที่กำลังเติบโตขึ้นท่ามกลางวิกฤตความมั่นคงจากนโยบายของรัฐที่ประชาชนไม่มีโอกาสมีส่วนร่วม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่คนจะได้นะซึ่ง
ธันวาคม 2554 พื้นที่น้ำท่วมส่วนใหญ่ของประเทศกลับสู่สภาวะปกติ แต่ทุ่งพระพิมลราชา พื้นที่รับน้ำฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ยังคงมีน้ำท่วมขังสูงกว่า 1 เมตร
ก็ในความรู้สึกของเราว่ามันก็ไม่เป็นธรรม
ความทุกข์ของชาวนา ผู้ปลูกข้าวเกือบ 200,000 ไร่
เขาระดมตรงนู้นตรงนี้สูบโคมแห้งกันมา
กลายเป็นความทุกข์ที่ถูกลืม
แต่ของเราก็มองเมื่อไหร่ก็ไม่ยุบสักที ไม่รู้สึกมันของเรามันไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมมั้งมันมีแต่เกษตรล้วนๆมั้ง
แผนที่ตรงนี้ตรงนี้คือที่ที่รู้จักกันดีคือแม่น้ำเจ้าพระยา
โทษนะฮะ อัน นี้ผมพูดถึงแนวคลองมหาสวัสดิ์นะฮะก็คือทางรถไฟซึ่ง
การพูดคุยกัน
ค่ะ
กั้นน้ำทั้งหมด
ในเวทีสาธารณะ
ซึ่งโครงการพระพิมลเนี่ยทุ่งมหาสวัสดิ์คลองโยงตลอดจนถึงขึ้นมาทางนี้
นำไปสู่การมองหาทางออกด้วยกัน และหลังจากนั้น เสียงของประชาชนก็
มันปิดด้วย
มีสถานีวัดน้ำฝนวัดการระเหยเพื่อจะรู้ว่าน้ำเท่าไหร่นะครับแล้วพืชใช้น้ำเท่าไหร่คือต่อไปต้องเรียนรู้จริงๆ
กลายเป็นพลังของการฝ่าวิกฤตครั้งใหญ่ พวกเขาตัดสินใจระบายน้ำครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีน ภายใต้ชื่อว่า ปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่เกษตรกรรม ทุ่งพระพิมลราชา เครื่องสูบน้ำทุกตัวในหมู่บ้านถูกระดมมา พร้อมกับความช่วยเหลือจากภายนอก เพื่อสนับสนุนภารกิจครั้งนี้
และหลังจากที่เขาคุยกันจนได้แผนในการที่จะปฏิบัติการครั้งนี้ชัดเจนแล้วนะคะตอนนี้ค่ะเครื่องสูบน้ำของชาวบ้านค่ะก็จะ เริ่มปฏิบัติการแล้วล่ะค่ะ ไปด้วยไปด้วย
ทุกคนช่วยกันสูบน้ำ โดยไม่แบ่งแยกว่าแปลงของใครจะแห้งก่อน แต่พวกเขามีเป้าหมายที่จะให้พื้นที่ทั้ง 200,000 ไร่ กลับคืนมาปลูกข้าวได้โดยเร็ว หลังวิกฤตครั้งใหญ่ที่ผ่านพ้นไปด้วยเสียงและพลังของตัวเอง การเริ่มต้นครั้งใหม่จึงเกิดขึ้นอย่างมีความหมาย ตำบลคลองโยงและลานตากฟ้าเป็นส่วนหนึ่งของทุ่งพระพิมลราชา และเป็นพื้นที่โฉนดชุมชนแห่งแรกของประเทศ คนที่นี่ลุกขึ้นยืนหลังวิกฤตด้วยแนวคิดการรวมหมู่และวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน ข้าวอินทรีย์จากฤดูการผลิตแรกมีคุณค่ามหาศาลสำหรับการเริ่มต้นของคนฝ่าวิกฤต
ซื้อเพราะหลังน้ำท่วมเนี่ยของพวกนี้แพงมาก
หลังวิกฤตที่สูญเสียเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดไปกับน้ำท่วม
แต่เราก็ไม่ได้กินแต่พอตัววิญญาณมันกำลังตาย
พวกเขาได้พบว่า ความมั่นคงของเมล็ดพันธุ์คือความมั่นคงทางอาหาร
เป็นครั้งแรกที่มันขาดและเราเริ่มเห็นคุณค่าว่ามันหาไม่ได้
คนที่นี่ยังไม่เชี่ยวชาญนักกับเกษตรกรรมที่ต้องพึ่งพาตัวเอง เพราะการเกษตรแบบนี้ได้ตกหล่นหายไปจากการปฏิวัติเขียวในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา แต่การเรียนรู้ครั้งใหม่กำลังเดินหน้าพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะเป็นเกษตรกรที่พึ่งพาตัวเองได้อีกครั้ง จากภูเขาถึงทะเลมีสายใยของธรรมชาติที่เชื่อมโยงถึงกัน ถ้าไม่ออกเดินทางเราก็อาจจะมองไม่เห็นมัน
อาหารกากีก็ไปหาปูหาปลาในป่า
แม้จะอยู่ไกลและไม่เคยเห็นทะเลแต่ชาวบ้านในป่าต้นน้ำ
ผักก็ ถ้าอยากกินผักในป่าก็อาหาร
ก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนต้นทะเล
ที่นี่ไม่มีข้อหารเลยนะสมัยปู่ย่าตายาย
ที่ต้องใช้ทรัพยากรด้วยความรับผิดชอบ
แต่ว่าพริก ไม่
เพราะจะส่งผลกระทบถึงระบบนิเวศและแหล่งอาหารของคนทั้งประเทศ ในเวลาเดียวกันชาวประมงผู้อยู่กับทะเลก็กำลังพยายามรักษาแหล่งอาหารที่ปลายทางของระบบนิเวศสายน้ำ
และอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าพัฒนาการของโพงพางในหลายพื้นที่เปลี่ยนไป
ที่รื้อถอนโพงพางของจำนวนเรืออวนลากที่เคยทำประมงกัน
ทะเลและเครือข่ายประมงพื้นบ้าน
ของกิจการโป๊ะปลาทูรู้สึกผิดหวัง
ในท้องทะเลเดียวกันใต้ลงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ชาวประมงและประชาชนกำลังรวมตัวกันต่อสู้กับวิกฤตการณ์ในอนาคต ที่พวกเขาเชื่อว่าจะมาพร้อมกับการพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงาน แร่ธาตุจากแผ่นดินที่ไหลลงมาทับถมเป็นตะกอนใต้ท้องทะเล คือแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยปลอดภัยของสัตว์ทะเลในอ่าวท่าศาลา ปริมาณสัตว์น้ำที่จับได้อย่างยั่งยืนเรื่อยมาทำให้คนที่นี่เรียกอ่าวแห่งนี้ว่าอ่าวทองคำ ทุกวันสัตว์น้ำที่จับได้ด้วยเครื่องมือประมงพื้นบ้านจะถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ
แล้วก็เขาจะได้กั้งมาด้วยเขาจะได้เป็นสิ่งที่ว่าคู่กันเลยอะค่ะจะมีทุกวัน
ตัวเลขรายได้เข้าจังหวัดไม่น้อยกว่าปีละ300ล้านบาท ทำให้คำว่าอ่าวทองคำไม่เกินความจริง คนที่นี่ช่วยกันดูแลรักษาทะเลหน้าบ้านให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน งานวิจัยท้องถิ่นรวบรวมความรู้ในทะเลที่คุ้นเคยทำให้พวกเขามองเห็นชัดเจนว่าหากโครงการขนาดใหญ่ในนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจมหภาคเกิดขึ้นในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ ทะเลจะวิกฤต แหล่งอาหารจะวิกฤต และวิถีชีวิตที่เป็นอยู่จะล่มสลายบนกองเงินที่อาจจะไม่สามารถซื้อความสุขของชุมชนได้ เพื่อรักษาพื้นที่อาหาร คนหลายกลุ่มกำลังพยายามฝ่าวิกฤตที่ท้าทาย
ไม่รอดครับ
เพียงแค่มีพื้นที่ให้ประชาชนส่งเสียง
แดง
พลังของคนเล็กๆก็จะปรากฏ